เพิ่นซื้อนี่คู่กันผู้ได้พี่น้องพ่อกับลูกเนี่ย นี่ น่ารักป่ะครับ นี่หล่ะสิบ่หลงกับพ่อบ่ไล่เดี๋ยวกันเลยแม่บ่ไล่เดี๋ยวกันบ่
ของหลานนี่เป็นจังซี่ของพ่อสิมีติดอยู่
ครับพ่อไปยังก่อน
ของพ่อสิมีติดอยู่
โอ้อีหล่ะบ่มีเห็นบ่ โอเค เขาเห็นข้างในนี่พอเขาติดเปิดเป็นนี่ แง่บ่ เอาโอ้ยเนาะ เขาไม่มีหลอดให้เราเหรอลูก
หลอดอยู่ในนี้จ้ะดูดเอา
<laughs> โอ้ยพอกับพ่อรู้เรียงได้ลูกเราหูกูอ่านเว้ย
โอ้ยน้ำตาเพิ่นจะไหล ให้อีกแล้วบ๊ายบายสาวน้อย บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบาย โอ้ยข่อยให้อีกแล้วพี่น้อง
นี่แหละเราเพลงอันนั้นเด้บ่ลูก
เป็นไง
เพลงอันเขื่อนลำเป้าไหม
ได้อะ
ตี
ได้เบิร์ดซูแม่งอีดีวะ
เอา เอาพอขอดูลูกพอขอดูเอาพอขอตอนเกินขึ้นใหญ่เอาเสียงเต็มๆด้วยลูก
ละสายละมอยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย เมิดอะไรใจทอทอย่อมือขึ้นเช็ดน้ำตา หน้า แฟนๆเอ่ย คนงามเอ่ย
<laughs> คือว่าเป็นของเขาเองวะเนาะ คือว่าเป็นของเจ้าของเองไหม มันคืออะไรลูกเขื่อน
ทำนอง
เขื่อนลำเปล่าผู้บ่าวน่ะไทยมาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระดิ่นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อน ทวง หนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแด อายนั้นไปเทแค่สาวไม่อีกมาเดินควงองค์หักแล้วหัวใจอกหักทั้งปวงน้ำตาสาวนาในหลวงอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปาอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปา
ต่อลูกต่อต่อ กำลังมวนเลย
แน่พี่จ๋าสาวลำเปล่าพี่วังเรือห้านาทีใครหมายสองการวังห่วมฟังความเอวเอาเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นความเก่าความหลังอายก็ยังโทรหาบ่มีวางเว้นเลี้ยวทั้งเส้นบันไดจนเก้าทุกคำแดงสับโทรหามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งไหลลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า อาย ขัดของละขัดของแนวใด ขัดของละขัดของแนวใดหรือว่าใจอายบ่เฉลยหนุ่มเนื้อเดือบ่าวมึงเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลนฮักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนใจเพื่อรักให้คุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี
โอ้ยหนอหนอหนอเฮ้ย เฮ้ยกำลังมาเป็น
ว่าเงือดพากันเงือดว่าจังไดคือว่าไปเป็นจังได๋
แต่ผู้อยู่น้ำยังเงืดเนาะเอา
แล้ว
ปาด ขนาดลูกอม
โอ้ลุงสตาร์บัค
เฮ้ยโอ้ยพี่นอปาดขนาดอมลูกอมร่องนี่ คือร่องเลยสุดนี้ลงย้อนค่ายออกอีหน่าอมร่องลูก
อมลูกอมร่องเสีย
ล่าสุดยำม้อนเลย ปาดมาเหียนคือพอมันจะเนาะ
ฮะไม่ใช่กระ
เหียนแล้ว
ไม่เห็น
ไม่เสด็จเสนอรอบเพียงทั้งข้างล่างข้างเทิงเนาะ รอบไปรอบมาก อันข้างล่างฟุ้งออก คายปุ๊บออกขนาดมากคนบรูไหม